กลุ่มของเราได้มีการจัดทำโครงงานเรื่อง Gogobike วินัยในการขับขี่และปัญหาการจอด โดยหัวข้อของโครงงานนี้เกิดจากการเล็งเห็นปัญหาในการขับขี่ Gogobike ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ บริเวณเชียงรากสองและท่ารถตู้ ซึ่งกลุ่มเราพบว่ามีผู้ใช้จำนวนมากจอดรถไม่เป็นระเบียบ จอดนอกสถานที่จอดและไม่ถูกหลักเกณฑ์ที่ทางมหาวิทยาลัยกำหนดไว้ ดังนั้นจึงเกิดโครงงานนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาทำให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเรานั้นน่าอยู่และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เป้าหมายที่กลุ่มเราคาดหวังไว้นั้นก็คือ ข้อแรกผู้ขับขี่ Gogobike ต้องจอดรถให้เป็นระเบียบถูกที่ถูกทางที่กำหนดไว้ ข้อที่สอง ผู้ขับขี่ Gogobike ต้องมีวินัยในการขับขี่และปฏิบัติตามกฎจราจร ข้อที่สาม ผู้ขับขี่ Gogobike ต้องมีความตระหนักรู้เกี่ยวกับกฎระเบียบในการขับขี่ และข้อสุดท้ายนั้นการจราจรโดยรวมมีระเบียบมากขึ้น และอุบัติเหตุจากการขับ Gogobike ลดน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญ ในส่วนของการปฏิบัติงาน กลุ่มเราได้มีการกระจายข้อมูลวินัยในการขับขี่และการจอด Gogobike ที่ถูกต้อง ลงบนแพลตฟอร์ม TikTok อย่างต่อเนื่องในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีการแปะโปสเตอร์วินัยในการขับขี่ Gogobike ที่ถูกต้องตามบริเวณต่างๆในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็น เอส ซี หนึ่ง บริเวณท่ารถตู้เพื่อให้ความรู้แก่คนที่ขับขี่ Gogobike โดยการกระจายข้อมูลทางแพลตฟอร์มออนไลน์และการติดโปสเตอร์ เพื่อให้ผู้ขับขี่ Gogobike จอดรถอย่างเป็นระเบียบ ลดอุบัติเหตุและสร้างความตระหนักรู้ เกี่ยวกับการขับขี่ Gogobike และสร้างวินัยในการขับขี่ที่ถูกต้องปลอดภัย ตัวชี้วัดในการดำเนินงานของกลุ่มเราได้มีการใช้แบบฟอร์มเพื่อสำรวจแนวโน้มความพึงพอใจของนักศึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัยต่อการใช้งาน Gogobike นอกจากนี้เรายังมีการเฝ้าสังเกตการณ์พฤติกรรมการใช้งานของผู้ใช้บริการ Gogobike การปฏิบัติงานตามแผนที่วางไว้นั้นได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพึงพอใจและสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยชี้วัดจากแบบสอบถามความพึงพอใจของนักศึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ต่อการใช้งาน Gogobike ยอด engagement รวมของทั้งสามวิดีโอที่เราได้ลงใน TikTok นั้น มียอดเข้าชมถึง สองหมื่นห้าพันหกร้อย ครั้ง และนอกจากนี้ยังถูกรีโพสต์โดย GoGo Thailand อีกด้วย และการติดตามพฤติกรรมการจอดรถ Gogobike ที่ท่ารถตู้และประตูเชียงรากสอง ช่วงเวลา หกโมงเย็น มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เอส ดี จี ที่เกี่ยวข้องนั้นมีทั้งสิ้นหนึ่งเป้าหมายด้วยกันก็คือ เป้าหมายที่เก้า สร้างโครงสร้างพื้นฐานที่มีความยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลง ส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมที่ครอบคลุมและยั่งยืน และส่งเสริมนวัตกรรม โครงงานเรื่อง Gogobike วินัยในการขับขี่และปัญหาการจอดนั้น สามารถสำเร็จลุล่วงไปอย่างราบรื่นได้ ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนในกลุ่ม และขอขอบพระคุณอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานมาณที่นี้ด้วยค่ะ